พ่อพ่อถามจริง
หืม
ๆ เลยนะ
อ่า
เคล็ดลับมาบอกได้ไหมทำยังไงทำผลไม้ให้รวย
ทำผลไม้ให้รวย นอกจากที่เราจะบำรุงทุกอย่างให้ดีแล้ว ขายผลผลิตของเราได้ มันมีอีกข้อหนึ่งลดต้นทุน
มีเคล็ดลับไหม
มีสิ ก็ไม่งั้นจะเดินมาทำไม
อ่าอ่ะไปไปไปงั้นตามตาม
จะเดินมาหยิบอยู่เนี่ย อ่า
พ่อเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังอ่ะไม่เข้าใจจะเป็นลดต้นทุนได้ยังไงของมันก็ต้องใช้นี่
ฮะ คือจะบอกว่าสำคัญเลย เพราะว่านอกจากที่เวลาเราให้ปุ๋ยใบเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม
ยิ่งเราให้อาหารใบที่ดี เราสามารถป้องกันแมลงได้
อืม
ใบเขาจะมีความแข็งแรง
ใช่
และยิ่งเราทำให้เขาแตกใบอ่อนได้ผลัดใบได้เนี่ยอย่างเช่นทุเรียนผลัดใบได้ถึงสามใบ
อ่า
ทุเรียนก็จะออกมามีความ perfect เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราบำรุงแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องมีต้นทุนนะ
อ่า ใช่
ต้นทุนในการที่เราจะต้องเลือกยามาใช่ไหมใช้มามาผสมน้ำแล้วเราก็มาตั้งพ่นใบ แล้วก็ลองคิดดูสมมุติว่าผมจ่ายเงินไปร้อยหนึ่งผมมาผสมน้ำเฉยๆเลย
อ่า อ่า
ผสมน้ำโดดๆเลยนะ
ค่ะ
อ่าใส่เครื่องพ่นไปให้คนงานพ่นไปปั๊บ
ฟึบ
เปียกฟับน้ำปั๊บ ไหลลง
อ๋อ
ไหลลง สมมุติไหลลงไปสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทิ้งไปแล้วประมาณห้าสิบบาท
อ๋อร้อยหนึ่งเมื่อกี้ไปละห้าสิบ
ถูกฝนตกด้วยใบเปียกด้วยฉีดไปปุ๊บอ้าวฝนตกลงมาปึ๊บพากันลงมาอีก
อ่า
ติดอยู่แค่สามสิบเสียไปแล้วเจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาตัวช่วยที่ลดเวลาของการซึมและก็สามารถพาตัวยาที่เราพ่นไปเนี่ยซึมแทรกเข้าไปในเนื้อเยื่อของใบเนี่ยได้เร็วที่สุดอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดและไม่เป็นอันตรายผมขอเรียกตัวนี้ว่า
อ่า นี่นี่
เอ โฟร์
อ่าคือเอ
นี่สำเนียงเป็นไง
เอ
เอ โฟร์
เอฟอสเนี่ยเอา
เอ โฟร์ ครับผม
เอาไว้เข้าคู่กะอะไรก็ได้ที่เราจะใช้
อ่า คือคุณสามารถใช้ได้กับไม่ว่าจะเป็นอินทรีย์สารหรือว่าเคมีภัณฑ์ใช้ได้หมดเพราะเขาไม่ได้มีปฏิกิริยาที่ไปทำอะไรกับตัวยาแต่ว่าเขาไปทำกับน้ำซึ่งสามารถนำพาน้ำเนี่ยให้ซึมซับเข้าไปได้อย่างเต็มประสิทธิภาพถึง เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเท่ากับว่าหนึ่งร้อยอ่ะเสียไปแค่ สามถึงห้า บาทก็โอเคนะอย่างที่บอกลองผิดลองถูกมาแล้วเราตั้งใจที่จะทำแล้วเราก็ต้องเป็นเกษตรกรมืออาชีพให้ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้พอเรามี เอ โฟร์ อยู่ในมือแล้วเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่มีเนี่ยจะไม่ฉีดเลยเพราะรู้สึกว่าเหมือนเราพ่นยาทิ้ง
อืม
เพราะฉะนั้นไปดูความแตกต่างกันดีกว่า
เออเออเออ
นี่เรามีต้นบอนอยู่นี้อันนี้ก็เป็นต้นบอนที่อยู่ที่ในที่ของเราอยู่แล้วโอเค
พ่ออ่าอย่าเอาเฮ้ยมันยากนะคือตอนเด็กๆอ่ะลุงเล่นใบบอนใบบัว
ฮะ อืม อืม
น้ำหยดเป็นเม็ดเลยมันจะไปซึมได้ยังไงพ่อ
ใช่ ลุงเล่ดูนี่คือน้ำในช้อนแหละที่ตักมา
เออเออ
ผมใส่ลงไปปั๊บ
เออนี่ไงนี่ไง
เห็นไหม เห็นไหมก็จะกลิ้งอ่าก็จะเป็นกลิ้งอยู่งี้ถูกไหมผมเอาไม้จิ้มฟันปกติลองไปเล่นกับน้ำดู
เป็นเม็ดเลย ใช่ เออ ก็ไม่แตก
อ่าไม่แตกแต่ถ้าเกิดผมเอา เอ โฟร์ ล่ะ ผมเปิดฝาจิ้มไปแค่ปลายแค่สัมผัส
ไม่ได้หยดเป็นหยดอะไรเลยนะ
อ่า แล้วดูอันนี้ real time มันไม่มีการตัดต่อฟับ
เฮ้ย
คุณเห็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นไหม
เฮ้ยมันซึมคือกลายเป็นกระดาษเปียกอะ
ถูกต้อง
กลายไปกลายเป็นใบที่เปียกอะ
ใช่ แล้วผมกลิ้งไปเนี่ยคุณดูเลยว่าเขาก็ซึมเข้าไปทุกอนู
เขาคือสารอะไรอะ
คือบอกตรงๆว่า เอฟอส เนี่ยก็คือมีส่วนผสมของสารจับใบนั่นแหละรวมถึงซิลิโคนพิเศษที่เขานำเข้ามาจากเยอรมันเลยนะและเห็นไหมเราแค่ถือไว้แป๊บเดียวเนี่ยก็ซึมซับเข้าได้เร็วใช่ไหมครับอย่างที่เราคุยกันไว้และเขาสลายตัวไวนะไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีอะไรตกค้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะมาก
ปัญหาของ